เรา เราเป็นหัวเรือใหญ่ เราต้องสนุกก่อน ถามว่า ให้พูดเลยนะ เออเอาเอาเอาแบบตรงๆเลยก็คือ เราหมดไฟไปตั้งแต่เรา casting ละ
ก็จะมีความเครียดสะสมเครียดเครียดมากขึ้นเรื่อยๆก็ ไม่มีที่ระบาย
แบ่งแบ่งโฟกัสแล้วก็แบ่งภาระหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหนก็อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเราจะผ่านจุดๆนี้ไปได้ยังไง
ก็เหมือนสร้างปัญหาเพิ่มให้ตัวเองอย่างนี้ที่ว่าการเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบนั้นไปก็มันไม่มีงานของเราแล้วมันกลายเป็นว่าเราถามคนอื่นว่าอยากได้อะไรแบบนี้ดีไหมย้อนกลับมาว่าคนอื่นถามเราว่า จะเอาแบบไหน กลายเป็นว่าเราไม่รู้
เราหมดไฟไปตั้งแต่เรา casting ละ ใช่ แต่ ที่เราหมดไฟอ่ะไม่ใช่เพราะว่าผลงานมันไม่ดีนะ หรือว่าหรือว่ามันล่าช้า แต่ว่าเรายังมีงานโปรเจกต์อื่น ๆ ที่ต้องรับผิดชอบ อ่ะเราเราเรายังมีรายการ เรายังมีสิ่งอื่น ๆ เรายังมีละคร อ่า ข้างหน้าอีกหรือเปล่าอย่างนี้ เออ ก็แบบ มันยังมีความห่วงอีกเยอะ จริงๆจะใช้จะใช้คำว่าหมดไฟไม่ได้ มันเป็นคำว่าเออแบบ มันเหนื่อยทุกทาง แต่ พอเรามาเจอกับน้องๆอย่างเงี้ย ยังไงเราก็ต้องปลุกไฟตัวเองให้ได้ก่อน ถึงแม้ว่าน้องจะหมดไฟ เราเองเนี่ยแหละที่ต้องปลุกไฟตัวเองแล้ว ปลุกเด็กๆขึ้นมาให้ได้
คือตอนแรกที่ได้รู้ว่าตัวเองได้ cast อ่าตอนแรกที่เราไม่ได้ไป cast นักแสดงด้วยเราแล้วเราผ่านเรารู้สึกแบบ ผู้กำกับเลือกเราเราก็ประทับใจเราก็ ตั้งมั่นกับตัวเองว่าเราเป็นนักแสดงแต่เราต้องทำกรรมเกี่ยวกับ stage ด้วยเรารู้สึกว่า มันจะหนักไปเปล่าตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะไหวไหมเราจะ แบ่งแบ่งโฟกัสแล้วก็แบ่งภาระหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหนก็อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเราจะผ่านจุดๆนี้ไปได้ยังไง
ช่วงแรกของการทำงานนะครับ มันมีหลายปัญหามากเลย ผมเป็นคนวางแผนงานพี่มิกให้ผมวางแผนการทำงาน ในแต่ละอาทิตย์เราจะซ้อมกันยังไงวางแผนการฝึกซ้อม ซึ่งแรกๆอ่ะงานมันดำเนินไปแบบนำหน้าแผนที่วางไว้มาก แต่คุณคุณภาพที่ออกมา มันสวนทางกันครับ หัวหน้าทีมบางทีมก็แบบ หมดไฟไม่ได้ ไม่ได้จุดไฟให้ตัวเองต่อ มันทำให้ทีมเสียเวลาทำให้ทีมทีมไม่ใช่แค่ทีมนั้นนะครับ พอทีมหนึ่งเสียเวลาไปทีมต่างๆมันก็เสียเวลาด้วยเพราะว่าทุกอย่างมันต้องมาลงที่ตรงกลาง แล้วงานมันถึงจะเดินต่อไปได้หากมีทีมไหนมัน มันนอกนอกแบบหยุดไปอ่ะชะงักไปทีมอื่นก็หยุดชะงักด้วย
งานหลังบ้านเริ่มจะมีปัญหา ฝ่ายแรกก็คือ stage stage เริ่มเริ่มมีปัญหา ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนกัน อืมการคุยกันมันค่อนข้างที่จะเกรงใจ บางคนก็ กล้าที่จะคุย แต่บางคนก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะกลัวมันจะเสียเพื่อน เราเอง ก็ไม่อยากที่จะแบบ เอาลงไป นี่เคยพูดกับเด็กๆว่า การคุยที่ดีที่สุด ไม่ใช่พี่ ลงไปคุย แต่เป็นการที่เราคุยกันเอง เพราะเราคือเพื่อน พี่คือคนนอก พวกเราเป็นเพื่อนกันเอง เราต้องคุยกันก่อน ถ้าคุยถ้าให้พี่คุยปุ๊บ นั่นคือปัญหาใหญ่ อ่า
เรื่องคุยกับเพื่อน ด้วย เวลาเพื่อนมีปัญหาหรือว่าพี่เขาไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ไปคุยกับเพื่อนอีก ซึ่งบางทีเรา หาคำพูดคุยกับเพื่อนไม่ได้ว่าแบบจะพูดยังไงดีวะหรือจะยังไงดีวะแล้วเหมือนกับหลายๆคนมันก็รู้สึกเหมือนกันเราก็เลยเออ รวบรวมแล้วก็ไปพูดหรืออะไรอย่างงี้ ความกดดันมันก็จะมีหลายแบบกับพี่ๆเขาก็อีกแบบกับเพื่อนก็อีกแบบกับอะไรก็อีกแบบ
ช่วงแรกก็ได้ลงไว้ดีไซน์นะครับ หลังจากนั้นก็ติดโควิดหายไปร่วมกันหนึ่งเดือน พอกลับมาอีกทีสิ่งที่ได้อัปเดตงานต่อมาก็คือ ตัวผมโยกไปฝ่ายไฟแทน ซึ่งก็แบบช็อตเลยว่า เฮ้ย ไฟเหรอ ไม่เคยทำเลย เราไม่รู้ด้วยว่าละครเวทีไฟจะต้องเป็นประมาณไหน ส่วนตัวก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องไฟเลยตั้งแต่แรก แต่ก็แบบว่ามันคือ point หนึ่งของตัวเราเองที่จะต้องเรียนรู้อยู่แล้วก็แบบ ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก ก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆแทน ทีนี้ก็จากหัวหน้าเดิมที่จะเป็นพีแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของพี่เอิร์ธแทน ที่จะมาแบบสอนเราในเรื่องต่างๆ
ว่าเราค่อยๆแก้ไปทีละจุดจุดจุด อ่ะโอเคไป
มันค่อนข้างจะมีปัญหาหลายอย่างอยู่เหมือนกันด้วยเวลาสถานที่คน ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ช่วงแรกๆเรามีสองคนสามคน แล้วก็มีออกไปบ้างอะไรแบบนี้ค่ะคือบางคนเขาก็ ไม่ได้ไหวกับการทำงานตรงนี้หรือว่าเขาไม่มีเวลาว่างที่จะมาทำตรงนี้ประมาณนี้เขาก็เลยโอเคขอเฟดตัวออกไป แล้วก็ มันยังดีที่ยังมีรุ่นน้องเพิ่มขึ้นมามันทำให้ stage มีคนเพิ่มขึ้น ยังมีเพื่อนที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ stage มีคนเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน ยัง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  <laughs> ถือว่าเยอะถือว่าเป็นบุญแล้วที่มีเพิ่มขึ้นมา
มันเหมือน ถ้าเป็นของ อ่า stage ใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นช่วงแรกๆ stage ทำงานดีมาก แบบล้ำหน้าทุกทุกทุก ทุกๆฝ่ายเลย แต่มันก็ได้แค่ช่วงนั้น แบบ งานมันมัน มันเดิน แล้วมันก็หยุด แล้วมันก็ไม่ได้ตัดสินใจ มันไม่ได้ทำต่อมันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ทำต่อดิ มัน ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าเลือกสักที ว่าจะเอาแบบไหน มันก็เลย พอ stage ไม่ตัดสินใจสักที blocking ก็ต้องวางไปก่อน blocking วางไปก่อนแต่ stage ไม่รู้นะว่าอะไรวางตรงไหนแต่ blocking นักแสดงวางไปแล้ว และเกิดถ้าเกิดว่า stage เพิ่งมาตัดสินใจตามหลังแล้วมันไม่ตรงกับ blocking ที่วางไว้ก็ต้องรื้อหมด ต้องเอาใหม่หมด มันคือปัญหาที่ มันทำให้ พี่มิกค่อนข้าง หนักใจนิดหน่อย
ก็รู้สึกว่าทั้งทีมกดดันนะเพราะว่า เริ่มสู้กับเวลาที่มันเริ่มเร่งเข้ามาแล้วแล้วถ้าสมมติหัวหน้ายังไม่เคาะหรือยังไม่มีคนเคาะเราก็จะยังลงมือทำในสิ่งนั้นไม่ได้ซึ่งถ้าเขาไม่เคาะเราก็ จะลงมือไม่ได้แต่ถ้าเขาเคาะแล้วคือเราก็ต้องรีบทำ ลงมือทำ
ตอนมาทำตอนแรกเลย โหพี่ร้องไห้นะ แบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงวะจะไปยังไงวะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ มีช่วงที่ต้องกลับบ้าน ก็คือไปฮิวตัวเองเยอะมากแล้วก็กลับมาโอเคมา ก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้วก็ มีรุ่นน้องมาใหม่มีเพื่อนมาใหม่ก็เลยบอกว่าแบบเออมึงมาเรามาทำด้วยกัน มันเป็นประมาณนี้นะ เราทำประมาณนี้นะ แล้วก็คอยให้กำลังใจกันและกัน
ผมรู้รู้ตัวเองดีโอ้โหขนลุก <laughs> รู้รู้ตัวเองดีว่าแบบตอนทำงานช่วงแรกอ่ะพอเราอยู่กับตัวเองอ่ะเราเรามีไฟอยู่กับตัวเองแบบว่า ทำงาน เราคิด เราได้แต่พอเริ่มมาเรื่อยๆเราเริ่มเปลี่ยนการทำงานคือกลายเป็นว่า ไฟของเรามันค่อยๆลดลง และเราไป ไปหาไฟของคนอื่นเนี่ย เหมือนเหมือนไฟตรงนั้นมันกลบไฟของเราทำให้เราแบบ เราไปต่อยากมากและทีเนี้ย มัน มันทำให้ กดดันกดดันมาก ช่วงหลังๆเริ่มพอมันรู้ว่าตัวเองเราเป็นแบบนี้เรากดดันกับตัวเองมากเลย
ไฟ stage ที่ตอนแรกก็คนน้อยอยู่แล้ว นี่ผม fade ตัวมาทำเรื่องไฟก็จะน้อยลงไปอีก
งานนี้ มันต้องทำงานเป็นทีม แล้ว บางทีพอ พอผมรู้สึกตัวว่าแบบ ในสิ่งที่ตัวเองคิดมันอาจจะ ทุกอย่างอาจจะไม่ได้ตรงกับคนอื่น และทีนี้พอ มารู้ตรงนั้น ก็เริ่มถาม เริ่มถาม ถามทุกคน พอถามทุกอย่างว่าตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ ก็ มันถือว่าเป็นการปรับการทำงานตัวเองอย่างหนึ่งเลยตอนนั้น และทีนี้เหมือน ก็เหมือนสร้างปัญหาเพิ่มให้ตัวเองอีกที่ว่าการที่เรา เปลี่ยนกลายเป็นว่าการเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบนั้นไปก็ กลายเป็นว่า มันไม่มีงานของเราแล้ว มันกลายเป็นว่าเราถามคนอื่นว่า อยากได้อะไร แบบนี้ดีไหม มันกลายเป็นว่าเรา เปลี่ยนไปเลยในการทำงาน เลย ทำให้ ย้อนกลับมาว่า คนอื่นถามเรา ว่า จะเอาแบบไหน กลายเป็นว่าเราไม่รู้ ว่าจะทำยังไงก็ พยายามแก้จุดนี้อยู่ว่า ควรทำไงให้มัน ไปต่อได้ ในการทำงานของเรา
เก่งจะเป็นคนที่คอยประสานงานกับเพื่อนๆในบางครั้งว่า เราต้องรู้สึกว่าเราต้องเตือนเพื่อนแล้วว่าต้องส่งแล้วนะ งานเป็นยังไงบ้าง ทำไหวกันไหม ขาดอะไรหรือเปล่า สี่คำถามเนี้ยจะเป็นหลักๆเลย
ไปพูด ว่า เออนี่นะ มึงส่งงานได้แล้วนะ ถ้ามึงไม่ส่งงาน เพื่อนก็จะเดินงานต่อไม่ได้นะ
ก็พยายามถามว่า เออจะเอายังไงจะเป็นยังไง แบบนี้ใช่ไหมต้องการแบบนี้ใช่ไหมผมก็แบบ จะจะแบบว่า <laughs> ก็จะตอบไปว่าทำอยู่กำลังทำอยู่กำลังคิดอยู่ <laughs> นั่นแหละครับก็ พอทีนี้เริ่ม หาทางออกกับตัวเองไม่ค่อยได้ก็ เราก็จะ คุย ผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าคุยแบบว่า ตัวต่อตัวมากกว่าจะ คุยแบบกลุ่ม โดยที่แบบ เรารู้สึกว่า ช่วง ช่วงนั้นอ่ะเราคุมใครไม่ได้ เราเป็นหัวหน้าที่เราคุมคุมใครไม่ได้ตอนนั้น แต่ก็ได้ พี่มิก มาช่วยเรื่องแบบการดึงงาน ดึงทีมทุกคนไปทำงานด้วยกัน และพี่แกเป็นคนช่วยคุมตรงนั้นก็ ทำให้งานเดินหน้าได้ นั่นแหละ
ปัญหาการไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยมันเกิดมาตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เจอกันเลย จนมาถึงเนี่ยเมื่อสัปดาห์ ผ่านไปประมาณหลายเดือน ไม่เห็นภาพสักทีได้แต่ว่าได้แต่ออกแบบวัดเฮียกันนักหนาก็ไม่รู้วัดก็เข้าไปตลับเมตรซื้อมาวัดโอ้เซนหลานู่นนั่นวัดทำเฮียอะไรนักหนากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมึงวัดไปแล้วมึงจะเห็นภาพไหมก็ไม่เห็นภาพ นี่บอกกับเสร็จว่าสิ่งแรกที่มึงต้องทำคือมึงต้องวาดออกมาออกแบบออกมา ว่า ฉากบ้านเนี่ยเป็นยังไงก็วาดออกมาวาดออกมาก็ยังไม่เห็นอีกไอ้พวกที่เป็นเที่ย อะไรกันก็ไม่รู้กูกูก็งงเหมือนกันวาดออกมาก็ยังไม่เห็นอีก คราวนี้ปุ๊บอ่ะโอเค มัดมือชก ประมาณเดือนที่สามที่สี่เนี่ยก็ที่ก็ที่ผ่านมานี้ เราให้ stage ทำหมดทุกอย่าง จัดโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งนักแสดงคนดูทุกอย่างทำ stage ขึ้นมาทุกอย่าง แล้วเรา คุยกับน้อง ว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ทำให้ดูแต่เราไม่ได้ทำหมดเราบอกให้น้องทำตรงนี้มันจะมีอะไรบ้างนะ อ่ะไหนลองลองเอา prop ตัวนี้มาวางซิ อันนี้คือโต๊ะนะเดี๋ยวเราจะมีโต๊ะโต๊ะนะน้องก็ถ่าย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  ถ่ายถ่ายถ่ายรูปจนเสร็จปุ๊บ น้องทุกคน stage ก็อ๋อโอ้ สวย สวยดีเลิศทำมาตั้งนานเพิ่งเพิ่งเคยเห็นภาพกูคิดในใจ ถ้าเป็นกูนะกูจัด stage ตั้งแต่วันแรกวันที่สองวันที่สามที่เจอกันแล้วจริงๆเออแต่ก็นั่นแหละ มันคือ มันคือประสบการณ์ที่น้องเขายังไม่ไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่าน้องแต่ละคนคือใหม่หมดเลยเราจะไปดุเรื่องนี้น้องไม่ได้และเราจะไปว่าเรื่องนี้น้องไม่ได้เลยเพราะเราเป็นครูเป็นพี่ก็ตามแต่เราต้องเป็นครูให้น้องเขาด้วยอืม
คือพี่มิกแกพี่มิกกี้แกจะเป็นคนที่มีภาพในหัวอยู่แล้ว ผมว่า นั่นก็เป็น สิ่งที่ต้องมีในการทำงาน ซึ่งตอนนั้นตัวเองไม่มี <laughs> ก็ อยาก อยากแบบ อยากมี อยากมีจุดมุ่งหมายในการทำงานมากกว่านี้ ใช่กับตัวเองว่าต้องการแบบไหนจะทำยังไงแล้วก็ จัดสรรงานเวลาแล้วก็แบ่งปัน งาน ให้คนอื่นยังไง ในการทำงานเพราะพี่มิกกี้แก จะเลือก จะสั่งเลยว่า คนนี้ทำอย่างนี้คนนี้เอาอย่างนี้ไปอย่างนี้มามาช่วยตรงนี้กันอย่างนี้ ก็ จะคอยดูการทำงานของพี่มิกกี้แกแล้วก็เอามาปรับกับตัวเองด้วย
ช่วงแรกๆหนูไม่ได้เข้าไปมีส่วนขนาดนั้นหนูโฟกัสแค่งานตัวเองที่แบบฝ่ายกำกับเฉยๆแต่พอช่วงหลังๆหนูได้ลงไปคุยกับ stage ได้ลองแบบไปช่วย stage ทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันหนักเข้าใจเพื่อนเลยว่ามันหนักมากๆเข้าใจว่าทำไมมันถึงล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะช่วยพยายามที่จะจัดแจงว่าเออให้มันชัดเจนว่าเพื่อนทำงี้นะนี้นี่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 มันจะได้ออกมาได้รวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวานเมื่อ ได้คุยเรื่องไฟ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าไฟมันจัดยังไงไม่มีภาพในหัวเลยพอได้มาคุยกันรู้สึกอืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองรู้สึกแบบตื่นเต้นมากรู้สึกว่า <laughs> มันเห็นภาพได้มากขึ้นเราได้คิดตามสิ่งที่ไฟได้แบบเออจัดให้เราก็มีแบบส่วนที่แก้ไขบ้างนิดหน่อยค่ะ
ก็ถามว่าเบื่อไหมช่วงแรกเบื่อมันมากครับมัน มันหนักมากแบบไหนๆจะมาก็จะมาทิ้ง ก็แบบมีหัวเสียไปมั่งแต่แบบว่าพอหลังๆมาเข้าใจมันว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องแบกรับของครอบครัวมันอีกไหนจะเรื่องตัวมันเองที่ต้องจัดการเวลาชีวิตอีกก็ โอเคพอเข้าใจแล้ว
เราก็ถ้าถ้ารับจากพี่ๆมา ความกดดันรับจากพี่ๆมาไปสู่เพื่อนๆ เราก็ต้อง มานั่งคิดก่อนว่าเราจะคุยกับเพื่อนแบบไหน คุยยังไงให้ซอฟต์ที่สุด เพื่อนคนนี้ เราต้องคุยกับเพื่อนที่อยู่เยอะๆหรือว่า เราต้องคุยกับแค่คนคนเดียวแค่ทีเดียวแบบกับคนเดียว ตัวต่อตัว คือมันจะมีแบบหลายแบบเพื่อนมันจะมีที่นั่งคุยกินข้าวกันแล้วจู่ๆพูดได้กับคนที่ซีเรียส คือ ต้องคุยแค่ตัวต่อตัวเท่านั้นถึงจะเข้าใจกัน หรืออะไรเงี้ยถึงจะรับฟังใช่มันก็ จี๊ดอยู่อะ <laughs> เป็นปัญหาที่จี๊ดมากถ้าถ้าเกิดการที่ต้องคุยกับเพื่อนเพราะว่าเราก็อยาก take care เพื่อนแล้วเราก็อยาก take care พี่ด้วยอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้คุยกับทุกคนว่าตัวเองเจอปัญหากับอะไร เพราะว่า จะเป็นคนที่แบบ ในเมื่อปัญหาเกิดที่ตัวเรา เราก็จะแก้ปัญหาที่ตัวเราเอง แต่ว่ามัน กลายเป็นว่าพอคิดอย่างนั้นแล้วมันทำให้เราแก้ปัญหาได้ช้า ช้ามาก เลยเริ่ม คุยกับ เพื่อน แล้วเพื่อนก็ ก็รู้รู้ว่าแบบ เราเจออะไรอยู่ แต่ว่า เหมือนเหมือนเพื่อนรู้โดยที่แบบเราไม่ได้บอกอะเหมือนเราแสดงด้วย ท่าทางการทำงานอะไรหลายอย่างมันออกมาเองแล้วแบบเพื่อนรู้ แต่เราไม่เคยบอกใครและพอเราได้ถาม กลับกลายเป็นว่าอ้าว มึงรู้ด้วยเหรอ ก็แบบ ทำให้ตอนนั้นคือแบบรู้สึก ตื้นตัน ตื้นตันมากเลยว่าแบบ เนี่ย มีคน เพื่อนเรา สังเกตเราขนาดนี้เลย ใส่ใจกับเรา มียังมีคนที่ใส่ใจกับเราอยู่ แบบนั้นก็ทำให้แบบช่วยฮีลตัวเองขึ้นมาได้
พอได้ทำการแบบ reflect กัน พูดคุยกันว่าแบบ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เอ่อเราสามารถช่วยอะไรตรงนี้ได้ไหมก็ส่วนหนึ่งตัวผมด้าน introvert นี้ก็ ด้วยเรื่องครอบครัวด้วยแล้วก็ส่วนตัวก็มีงาน เยอะมากพอแล้วก็แบบ ก็จะมีความเครียดสะสมเครียดเครียดมากขึ้นเรื่อยๆก็ ไม่มีที่ระบาย จนมีเพื่อนคนหนึ่งครับที่พอจะระบายความเครียดนั้นได้ก็คือเก่งครับก็ ก็บอกเลยว่าเก่งเป็นตัวสำคัญที่ทำให้แบบว่า ผมฟื้น หลังจากความกดดันนี้รวมถึงก็ได้พูดคุยกับพีด้วยว่าแบบมึงก็ควรขอได้แล้วนะเพราะว่างานมันหนักมันช้ามากแล้ว จนสุดท้ายก็ ทีมก็ผ่านมาได้ด้วยดีเหมือนคอยแบบ support ครับคำพูดแบบว่ามึงก็ มีอะไรก็บอกได้นะระบายออกมาได้แบบ กูก็พร้อมรับรับฟังเสมอ ผมก็อยากขอบคุณมันนะครับแต่ โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยอยากพูดออกมาเพราะว่าเป็นคนคิดถึงความรู้สึกคนอื่น แล้วก็แบบกลัวเราปล่อยออกไปแล้วเราจะปล่อยด้านลบออกไปจนทำให้เขา ลบมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยแบบก็จะเก็บคนเดียวมากกว่าก็จะมีวิธีจัดการตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งว่าจะปล่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ทีม support ที่ดี คือ พาให้ทีมเรา ไปได้ไกลขึ้น เห็นเพื่อนๆก้าวขาข้ามพ้นอีกขั้นหนึ่งมันก็รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจเหมือนเวลาเราเห็นแม่ นั่งมองเรากินข้าวอ่ะเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ อิ่มแทน
ก็คือแก่นหลักๆของการทำงานในโปรนี้ก็คือเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆในแต่ละทีมให้พวกเขาเนี่ยได้ลอง รับรู้ปัญหาแก้ปัญหาแล้วก็สัมผัสกับมันเพื่อที่ มันไม่ใช่แค่จบโปรนี้ไปแล้วจะทำงานเป็นแต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่น้องได้ไปจากโปรนี้มันจะสามารถนำไปใช้ต่อยอด ในอนาคตกับตัวเด็กๆแต่ละคนเองได้ไม่ว่าพวกเขาจะไปทำงานอะไรก็ตาม
ถามว่าวันแรกที่เจอกันแล้วกลับวันนี้อย่างเงี้ยอย่างที่บอกแหละ เรามีความคาดหวังไว้สูง แล้วเราเป็นคนที่มีอีโก้ กูจะต้องทำทุกอย่างให้ได้ตามภาพที่กูต้องการ จนถึงวันนี้ณวันแรกจนถึงวันนี้ มันก็เกิดจะเป็นภาพที่เราต้องการขาดอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คืออยากจะบอกว่า เราเก่งแล้ว เรามากันขนาดนี้แหละ เราทำได้กันขนาดนี้แหละ อุ๊ย <laughs> เราไปให้สุด ไปให้ถึงวันแสดง อุ้ยไม่อยากร้องไห้
เออฮึบมาฮึบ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 ขึ้นมา
ทำให้คนดูได้เห็นว่า เออ มันเก่งว่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ก็ได้ว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าอย่างน้อยเราภูมิใจ ประมาณนี้
เอามาเป็นคอนซีลเลอร์เลยเหรอ
คอนเทนเนอร์อย่าบ้าเอ้ย
เยี่ยรีบจัดวิ่งแล้ว
อ่าถูกต้องนี่แหละเราต้องขยายภาพมันออกออกมาให้ชัดเจนถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ กูอยากรู้อ่ะ ว่ามึง กับคิม
ไปด้วยกัน จากความชอบ มันก็กลายเป็นความรัก
มันทำก่อนได้
อ่ะ โอ้ยนะ เราก็ชัดแค่ว่า
แค่มองหน้า ทุกคนตรงนั้นจำได้จำไม่ได้ว่ามีกี่คน มีหันหันไปดูทุกคนเลยทั้งพี่บอยพี่แท็บพี่มิกทุกคนที่เป็น ทั้งทองอะไรคือมองแล้วเราแบบ ทำไมเรายังทำไม่ได้ การบ้านก็ทำมาแล้วนี่คิดก็คิดมาแล้วนี่ว่าจะเล่นยังไง แต่ทำไมยังทำไม่ได้ มันเลยเป็นอะไรที่แบบ
แค่นี้มันไม่พอหรอก ใช่ครับมันต้องทำให้ดีกว่านี้ <laughs> นั่นแหละแล้วมันก็จะวนมาที่ energy ของทีมงาน
เหมือนเวลาเรากดดันตัวเองแล้วแล้วคนรอบข้างเข้ามากดดันเราเพิ่มอ่ะมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกดาวลงไปอีก
แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วทุกอย่างจะ complete ก็ต้องทำมากกว่าวันเดียวทำไปเรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆตั้งแต่วันนี้จนกว่าจนถึงวันแสดงเราก็ต้องศึกษาแล้วก็แบบ explore ตัวละครของตัวเองไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ในกองละครเวทีของเราอ่ะถ้า เอ่อถ้าให้บอกอุปสรรคจริงๆอ่ะ มีปัญหาเดียวเลย ถ้าตัดคุณมิกกี้ออกละครเวทีจะดีหมด ขอบคุณครับ
และมิกกี้ก็ไปปรากฏตัว
ฉันขอประกาศตัวเป็นทางการที่ฉันขอลาออก ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่ทำงานกันเองนะคะ
อย่า
ทำงานเองนะคะ
โอ้ยสภาพ
ทำงานเองนะโอเคนะโชคดีนะทอง